คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ podcast ของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนะครับ Shine A Light แสงส่องวรรณกรรมวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับเราก็จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับนักเขียนท่านหนึ่งนะครับซึ่งจะบอกไปเนี่ยท่านก็คงจะร้องอ๋อนะครับคุณพรชัย แสนยมูลหรือเจ้าของนามปากกากุดจี่นะครับซึ่งมีผลงานต่อเนื่องนะต้องบอกว่ามีผลงานเยอะมากนะครับในรูปของงานวรรณกรรมแล้วก็มีผลงานในนามปากกาที่ชื่อว่าขวัญข้าวขวัญเรียมเอ่ยด้วยนะครับเล่มนี้เนี่ยกระซิบนะครับว่าขวัญข้าวขวัญเรียมเอ่ยโดยเฉพาะเล่มที่ผมเคยอ่านนี่ก็คือไฮโซโซเชียลเนี่ยเป็นเล่มที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการมากแล้วต้องบอกว่าสำหรับเวทีใหญ่ๆเนี่ยได้รับการจับจ้องมองอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของคุณกุดจี่พรชัย แสนยมูลวันนี้เราจะมาคุยกับเขาถึง ผลงานเล่มล่าสุดนะครับของคุณกุดจี่นั่นก็คือกางใจครับเราไปทักทายกับคุณกุดจี่กันก่อนครับสวัสดีครับกุดจี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านทางคอนโดทางแฟลตทาวน์เฮาส์เลยนะครับทางด่วนก็สวัสดีด้วยครับ
ครับผม ใช่ใช่แล้วก็ที่ฟังอยู่บนรถเมล์ด้วยนะใช่ไหม
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับกุดจี่อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะก็คือเราจะคุยกันถึงหนังสือเล่มใหม่ของกุดจี่ครับแต่บอกเลยนะหนังสือเล่มนี้เห็นปกก็ชอบแล้วนะครับ
กางใจนี่เป็นบทกวีง่ายงามภาคต่อจากใจปัจจุบันนะครับเป็นกวีนิพนธ์
อืม อืม
ซึ่งเป็นผลงานเล่มที่102ของกุดจี่นะฮะ
ฮะผมฟังไม่ผิดใช่ไหม102ใช่ไหมโอ้โห
ก่อนหน้านี้ก็ 102ครับ 102เล่มครับ
ครับ
เฉพาะพ็อกเก็ตบุ๊กนะฮะเป็นคน101ก็เลย ต้องมีงานไม่ต่ำกว่า
<laughs> เออเออโอ้
102เล่ม 102เล่มครับ
ยอดเยี่ยมมาก
ผมเคยอยู่ซอยลาดพร้าว102ที่ลาดพร้าวด้วยนะฮะ
ครับเออช่างบังเอิญจริงๆนะ <laughs> ครับผมแล้วยังไงดีเออ
ครับผมครับผม แต่ว่าถ้านับรวมกับนิทานภาพนะครับนิทานภาพผมมี170เล่ม
อ่า
พ็อกเก็ตบุ๊กเรื่องสั้นนิยายบทกวีอีก102เล่มเพลงอีกประมาณ10ชุดก็รวมแล้วเกือบ300 ผลงานนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผมตั้งใจไว้ว่าผมจะทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า555ผลงานตามภาษานักเขียนอารมณ์ดีนะ
อืม อืมใช่
555
ใช่ใช่
ซึ่ งไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันขาดิ่งลงของหนังสือแล้วเหมือนกันแต่อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นเนาะ
อืม อืมอืม
ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็จะรอสนับสนุนผลงานเล่มอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้อยากจะให้กุดจี่เล่าให้นิดนึงครับว่ากางใจนี่คืออะไรที่มาที่ไปของเล่มนี้เป็นยังไงครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ผมเขียนตระกูลใจและรู้สึกว่ามีความสุขกับมันที่ได้เขียนบทกวีชุดตระกูลใจแล้วก็นอกจากเราจะมีความสุขกับมันแล้วคนอ่านก็ชื่นชอบแล้วก็มัน
ครับ
นำกล่องนำเงินมาให้เราด้วยตั้งแต่ใจธรรมชาตินะใจธรรมชาติกวีนิพนธ์เรามองธรรมชาติแล้วมองย้อนดูใจ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ได้รับรางวัลหนังสือสพฐหนังสือดีเด่นแห่งชาติใจธรรมชาติเสร็จก็ใจปัจจุบัน
ครับ ครับ
ก็คือคล้ายๆนิราศสมัยใหม่ไปไหนมาไหนเข้าร้านกาแฟเอารถไปล้างไปดูหนังไปเดินทางท่องเที่ยว
อืม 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 ครับ อื
เราก็เขียน
มอืม
จากฟ้า สู่ดินจากทะเลสู่ภูเขาเราก็เขียนความงามระหว่างทาง
ครับ ครับ
มองธรรมชาติมองดูใจแล้วก็ มองอยู่กับใจปัจจุบันของตัวเองเล่มนี้ก็ได้รางวัลชนะเลิศ Seven Book Award แล้วต่อมาก็เป็นฤดูใจ
อ๋อ ครับฤดูใจอืม
ฤดูใจก็ เขียน ปัจจุบันแล้วก็มองย้อนกลับไปอดีตวัยเยาว์ของเราสามเล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับใจเอาใจเป็นที่ตั้งนะครับ
อืม ครับ
แล้วเราก็เขียนไปจนรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเบื่อเหมือนกันตอนนั้น
อืม
อยู่กับใจตัวเองเบื่อแล้วเราจะเขียนเรื่องอะไรดีเขียนเรื่องนอกใจดีกว่า
อืม อุ้ย <laughs>
หลังจากนั้นผมก็เลยไปอ่าน <laughs> ไม่ถึงนอกดวงใจเราครับไม่
นอกดวงใจเราบ้างนะอืม
ได้แสลงแบบนั้น ก็เลยไปเขียนเรื่องนัยประวัติก็คือออกจากตัวตนของเราไปสู่ประวัติความเป็นมาของมนุษยชาติตอนนั้นผมอ่านเซเปียนของศาสตราจารย์ยูวัลโนอาห์เฮรารีนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
อ่านแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจเอาแนวคิด
อืม
เอาพล็อต มาเขียน
ใช่ใช่ใช่
ความเป็นไปเป็นมาของมนุษยชาติซึ่งเล่มนั้นหลายคน ก็มองเข้ามาบอกว่ากุดจี่พากวีนิพนธ์ไปไกลมากขณะที่หลายคนก็บอกว่าอ่านไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาไม่ได้อ่านเซเปียนมาก่อน
อา ใช่ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะยากไปมันคล้ายๆเป็นบทกวีกึ่งสารคดีความเป็นมาของมนุษย์อะไรเงี้ย
อา อาเขาตามเราไม่ทัน
ขณะที่หลายคนชื่นชมว่ามันพาไปไกลมากจากความเป็นบทกวีแบบเดิมๆต่อให้เราเขียนด้วยฉันทลักษณ์
เราก้าวหน้าอืมอืม ครับ
แบบเดิมก็ตามแต่เรื่องราวมันพาข้ามประเทศไปสู่ความเป็นมาของมนุษยชาติแต่ว่าในแง่ของคนที่อ่านอาจจะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจโดยศัพท์แสงความเป็นมา
ใช่ ใช่ ครับ
เราก็เอ๊ะ ยังไงดีพาอยู่กับใจแล้วพาออกนอกใจแล้วทีนี้ก็เบื่อความเป็นกุดจี่เพราะกุดจี่ก็เขียนกลอน8 ใช้คำ9999 ยังไงดีล่ะ
อืม ครับ
ผมก็เลยบอก ปลอมตัวเป็นคนอื่นดีไหมก็เลยกลายมาเป็นขวัญข้าวคนเตรียมเอ่ยก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นกุดจี่นอกจากเมียและลูกนะครับก็
ปลอมได้สนิทมากจริงๆเออ
กลายเป็นไฮโซเชียลกลายเป็นไฮโซเชียลขึ้นมาจำได้ไหมฮะ
ใช่
เพราะว่าผมเปลี่ยนเลยนะไฮโซเชียลผมก็คือ
อืม
ชื่อขวัญข้าวขวัญเรียมเอยมันก็เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันที่สองก็คือ
ใช่ ใช่
ตัวละครที่อยู่ในนั้นน่ะผมก็เปลี่ยนโดยเล่าผ่านมุมมองของตัวละครเอกเป็นผู้หญิงนะฮะผม
อืม ครับครับ
ถ้าได้อ่านดีๆจะเห็นว่าตัวละครที่ดำเนินเรื่องนะในไฮโซเชียลเป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ก็คือผมตั้งใจหลอกคนอ่านเลยอันที่สามก็คือ
อืม อืม อ๋อแน่นอนเลยเออ
จากที่กุจีใช้กลอนสุภาพเป็น9คำแต่ว่าพอเป็นไฮโซเชียลขวัญข้าวขวัญเรียมเอยกุจีกลับไปใช้กลอน7 คำซึ่งฉีกจากฉันทลักษณ์ของกุจีไปหลายคนก็ผิดคาดเลยไม่คิดว่าจะเป็นกุจีนะ
ครับ อืม อืม ไม่มีใครคิดครับอันนี้
แล้วก็
แอบกระซิบว่าในเวทีประกวดระดับชาตินะอันนี้ผมได้ข้อมูลมานะครับว่าทุกคนตั้งคำถามว่าเขาคือใครนะไม่มีใครรู้บางคนอาจจะรู้แล้วก็แอบอมยิ้มก็ไม่ทราบแต่ว่าจนพอมาเปิดเผยทีหลังเนี่ยตกเก้าอี้กันเป็นแถวเลยฮะ <laughs> เออ
ครับผม ครับ ครับผม ก็ถือว่าผม ประสบผลสำเร็จในการหลอกล่อนะฮะถือว่าประสบผลสำเร็จทีเดียว
ถูกครับ อย่างยิ่งเลยแหละ
ครับอันนั้นก็ มองอดีตมองปัจจุบันมองโลกโซเชียลแล้วมองย้อนไปวัยเยาว์ของเรามันก็ผมก็ชอบนะผมเขียน
อืม อืม
ขึ้นภายใน7วันนะแต่ช่วงนั้นสมาธิดีมากผมทำหนังสือเรื่องพระพุทธเจ้าสอนกรรมฐานอยู่ช่วงนั้นผมเป็นบรรณาธิการทำหนังสือแล้วสมาธิจากการที่เราได้อ่านได้ซึมซับเข้าสู่หัวใจทำให้เราสมาธิแน่วแน่มากผมก็เลยตวัดพู่กันจบภายใน7วันเรื่องไฮโซเชียลหลังจากนั้นมาก็
อ๋อ เออ อ๋อ
เอาขวัญข้าวอีกสักเล่มก็เป็นโลกคู่ขนานแต่พอเป็นโลกคู่ขนานนี่มัน
ครับ
ตอนนั้นการเมืองมันดุเดือดเนาะ
อ่า
การเมืองในเมืองไทยเราก็เสียดสีหนักๆเลยก็รู้สึกว่ามาอ่านอีกรอบมันหนักไปเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
อืมอืม
หลายคนอาจจะรู้สึกว่ากำลังถูกกุจีเสียดสีหรือเปล่าเรามาอ่านอีกทีบางทีเราก็ไม่สบายใจกับ
<chuckles> อา
อารมณ์ที่เราเสียดสีไป
ครับผม
ครับผมก็เลย ขวัญข้าวเล่มต่อไปทำไงดีอะ เล่มมันนั้นบางคนอาจจะอ่านแล้วไม่สบายใจโลกคู่ขนานใช่ไหมแต่เราก็มีจุดมุ่งหมายที่ดีที่จะสะท้อนสังคมไทยในตอนนั้น
ครับ ครับ
ผมตอนนั้นผมไม่สบายด้วย
อืมอืม
แล้วใครๆก็เสียดกวีคนนั้นก็เขียนเรื่องใจกวีคนนู้นก็มาเขียนเรื่องสะท้อนสังคม
อืม
กันไปหมดเลยผมจะหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงผมก็เลยจะหนีจากการสะท้อนสังคมมันสะท้อนกันทั่วล่าเลยผมก็เลย
อืม ครับ
เป็นจินตกวีแห่งชีวิตเจ้าชายดินเจ้าหญิงฟ้าตอนนั้น
อืม เนี่ยเออ
ผมไม่สบายผมป่วยครับผมก็เลยหนีจากการสะท้อนสังคมโดยการเขียนเรื่องลึกซึ้งเข้าไปเอาเจ้าชายดินจากเจ้าหญิงฟ้ามาดำเนินเรื่องแล้วก็
ครับ อืม อืม
ขุดลึกลงไปในประสบการณ์ชีวิตของเราโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆซึ่งหลายคนก็ชอบผมมาอ่านอีกทีตอนแรกผมก็เอ๊ะมันเบาไปหรือเปล่าแต่พอผมมาอ่านอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มันเข้ารอบ
ครับ อืมๆๆ ครับ
shortlist รางวัล Seven Book Award เราก็
อืม
ตบเข่าฉาดให้ตัวเองเหมือนกันเนาะเขียนดูเขียนง่ายแต่มันลึกซึ้งดีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ชอบมันอยู่ฮะเจ้าชายดินเจ้าหญิงฟ้า
อืม อา ครับผม ครับ
หลังจากนั้นก็เอ๊ยยังไงดีเป็นขวัญข้าวขวัญข้าวก็คือเป็นเรื่องสะท้อนสังคมเป็นเรื่องตัวละครอื่นๆแต่ว่ากุจีเป็นเรื่องเกี่ยวกับกุจีเกี่ยวกับครอบครัวและตอนนี้
อืม
พอโควิดล้อมรอบเราไว้ผมก็อยู่กับครอบครัวผมก็อยู่กับลูกอยู่กับเมียอยู่กับแม่ผมก็เลยมาเขียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งโดยกลายเป็นกางใจครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูก
ครับ ครับ อืม
ที่เปลี่ยนวัยจากวัยเด็กเป็นสู่วัย
อืม
รุ่นตอนต้นมันก็มีเรื่องราวให้เขียน
ครับ อืมอืม
อะไรเงี้ยเขียนเรื่อง ความรักของเรากับภรรยาความรักของเราที่มีต่อแม่แล้วก็
ครับ อืม
ท่ามกลางโควิดอย่างเงี้ย ท่ามกลางความมืดมนของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ท่ามกลางความสิ้นหวังของมนุษย์ ที่ความตายหมุนรอบเราผ่านโรคโควิดเราก็ยังต้อง อยู่กับลมหายใจเราต้องเปิดใจรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วก็ยอมรับแล้วก็มีความหวังกับมันก็เลยกลายเป็นกางใจขึ้นมาครับผม
อ๋อนี่คือที่มาของชื่อหนังสือนะฮะอืม
ฮะ
แล้วหลายๆคนเนี่ยก็เฝ้าจับตามองนะครับแล้วก็เฝ้ารอนะว่าเมื่อไหร่กางใจจะออกมา
ครับผมตอนแรกออกไปแล้วขายในโซเชียลไปหมดไปประมาณ120เล่มนะครับเดี๋ยวกำลังพิมพ์ซ้ำต้องยอมรับความเป็นจริงว่าช่วงหลังๆหนังสือเนี่ยมันกลายเป็น
อืม อืม อ๋อ
rare item แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะว่าโดยการมาของโควิดเศรษฐกิจโลกเอ่ยร้านหนังสือปิดตัว
อืม ครับ
สายส่งก็ลำบากเก็บเงินจากร้านค้าไม่ได้คนก็ไม่มีเงินซื้อหนังสือทางรอดของกวีที่คนอ่านน้อยอยู่แล้วแล้วก็ขายผ่านออนไลน์ให้จับจองเข้ามา
ครับ ใช่ ครับ อืม อืม เราใช้ช่องทางออนไลน์นะอืมอืม
อะไรเงี้ยฮะ ครับผม
ถือว่าดีครับถือว่าดีมากๆเลยคุณกุจิมีตัวอย่างหรือว่ามีโค้ดจากเรื่องกางใจนี่ไหมครับพอที่จะถ่ายทอดให้พวกเราให้ผู้ฟังได้ฟังกันไหมครับ
อ๋อได้เอาคำนำก็ได้ครับคำนำ
เอาสิเอาสิเอาสิ
อ่านเลยนะฮะสักครู่นะครับ
ครับผม ครับ
กางใจให้กว้างเกินกางกั้นซอกนั้นซอกนี้คลี่เป็นแผ่น กลางใจขอบใจให้เรียบแบนสำรวจตรวจแว่นแคว้นแผ่นดินใจ อาณาจักรใจใหญ่และกว้างเชิญเดินทางเที่ยวท่องส่องโลกใหม่ ลุยน้ำลุยโคลนผจญภัยขวากหนามดอกไม้ใจส่องทาง ผู้ปกครองของหัวใจคือใครเล่า ผู้ปกครองของหัวใจคือใครเล่าจักรวาลใจเราใครเล่าสร้างวัฏจักรเวียนวนจนเคว้งคว้าง หรือก่อร่างเวียนขึ้นสูงจนเสียดฟ้า กางใจให้กว้างเกินกางกั้นเห็นใจตนนั้นพลันเห็นค่าเห็นใจใครอื่นใจตื่นตาจึงเห็นว่าใจคนเรา ควรเข้าใจ ครับผม
สุดยอดครับ
เล่มนี้ก็จะใช้ภาษาง่ายๆนะครับใช้ภาษาง่ายๆแต่ก็จะมีเรื่องราวมีสตอรี่ของพ่อแม่ลูกมีอารมณ์ขัน
อืมอืม
แต่ว่าก็จะมีความลึกซึ้งสอดแทรกอยู่
ใช่
เสียงว่าคุณจรุนพรปรปักษ์ปลัยชอบมากเห็นบอกจะเขียนลงในนิตยสารสีสันครับ
อ่าก็ต้องถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ไม่ทำให้ผู้อ่านผิดหวังนะครับและผมก็เชื่อว่ากุดจีรวมถึงขวัญข้าวขวัญเรียมเอ่ยจะมีผลงานดีๆให้พวกเราได้อ่านได้สัมผัสทำให้เราได้มีโอกาสได้กางใจต่อกันและกันนะครับก็ต้อง
ได้ยินมาครับ โอ้ขอบพระคุณครับ
ครับผม
สรุปดีกว่าที่กวีเขียนนะนี่
อุ้ยมีได้ <laughs> เราก็แค่ฟังแล้วยังไม่ได้อ่านนะแต่ก็ต้องถือว่าฟังแล้วเนี่ยก็เรียกว่าคล้อยตามนะทำให้เราได้มุมมองต่างๆต่อไปนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กุดจี่ทำหนังสือครบ555เล่มนะครับและเราก็จะอุดหนุนกันต่อไปนะครับเชื่อว่าความฝันของกุดจี่ไม่เกินจริงฮะต้องเป็นจริงได้ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณคุณกุดจี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนที่เรารักรอบข้างทุกคนตลอดไปเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนกุดจี่อีกครั้งหนึ่งนะครับตลอดไปด้วยเนาะยังไงก็ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณอาจารย์ต้นขอบพระคุณสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยขอบพระคุณท่านผู้ฟังผู้อ่านที่รักทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติกับทางสมาคมและก็รายการของเรายังไงโอกาสหน้าเราจะได้พูดคุยกันในหัวข้ออื่นๆต่อไปนะครับขอบพระคุณกุดจี่มากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ท่านเพิ่งฟังจบไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยตนพวรรณบุญทศบันทึกเสียงและศิลปกรรม ชัยจักรทวยุทธานนท์พิธีกรและตัดต่อวิดีทัศน์โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงานรายการ พบกันใหม่กับ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยในตอนหน้าสวัสดีครับ